สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องทุกๆท่านครับผมที่ เข้ามารับชมนะครับผมแล้วก็ขอสวัสดี พี่ๆทุกท่านที่อยู่เมืองนอกนะครับผม หรือว่าอยู่ในประเทศไทยครับผม น้องบ่าวก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้น้องบ่าวก็พาทุกท่านมาชม มารับชม มารับบรรยากาศสวยๆงามๆแห่งนี้นะครับผมก็คือ แหล่งนี้ก็คือแหล่ง แม่น้ำมูลครับผม ที่ชาวบ้านเขา อาศัยทำมาหากินกันครับผม หรือว่าเรียกง่ายก็คือ แหล่งน้ำที่ ชาวบ้าน ที่เขามาหาอยู่หากินกันครับผม ไปครับผมน้องบ่าวจะพาทุกท่านไป ชมไป ดูกันเนาะครับผม ว่าจะสวยงามขนาดไหนเนาะครับผมหรือว่าจะเป็นธรรมชาติเนาะครับผม น้องบ่าวอีสานก็ขอขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านมากเลยนะครับที่ แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจ ดูคลิปของ น้องบ่าวนะครับผม ก็ต้องขอขอบพระคุณมากนะครับ ถ้าใครต้องการอยากเล่นน้ำหรือว่าคลายร้อนก็ เชิญมาได้ครับผม พี่ๆทุกท่านครับผม นี่แหละครับคือ บรรยากาศ ดีๆของ บ้านนอกคอกนาเราครับผมหรือว่าที่ต่างจังหวัดเรานะครับผมก็ไม่มี ทะเลที่กว้างใหญ่แม่น้ำที่ เขียวสีน้ำเงินนะครับผมออกสีน้ำเงินนะครับผมก็ บ้านเราก็มี บรรยากาศและก็ทิวทัศน์ดีๆเช่นกันเนาะครับผม ไม่ต้องว่าจะอยู่ที่ไหนหรือว่าจะอยู่ที่ ริมทะเลทรายหาดขาวๆสวยๆเนาะครับผม ที่เราไปไม่ถึงเนาะครับผม ก็มีที่นี่แหละครับผมที่บ้านเรานี่แหละครับผม ที่บรรยากาศดีๆแล้วก็ บรรยากาศที่บริสุทธิ์กันเนาะครับผม นี่นะครับผมดูสิครับผมว่า สะพานแห่งนี้สวยงามขนาดไหนเนาะครับผมทุกท่านครับผม ขอบพระคุณมากนะครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะครับผมที่เข้ามา รับชมและก็ ให้กำลังใจนะครับผม น้องบ่าวก็ขอขอบพระคุณมากนะครับ น้องบ่าวก็ขอฝาก พี่ๆทุกท่านด้วยนะครับผมฝาก กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับผม น้องบ่าวจะได้ทำคลิปลง สู่พี่ๆทุกท่านแม่ๆทุกท่านได้รับชม ใน EP ต่อไปนะครับผม น้องบ่าวก็ต้องขอขอบพระคุณมากนะครับ น้องบ่าวก็ มีเพียงแค่นี้เลยครับผมก็ต้อง ขอลำลาทุกท่านนะครับผมขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ